นกับฝันนี่มาด้วยครับ เชื่อว่าความฝันครั้งนี้จะต้องเป็นจริงครับ ไปทุกหมู่บ้านไปทุกตำบล สอบถามว่าที่ไหนมีม้าเนี่ยครับ จะเป็นความโชคดีของม้าทองหรือไม่ครับ
เจอเหรอไหมคะ
เราพบกับพระราชธิดา ฝันอยู่เพียง
เดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่เลย
องค์หญิง
มานี่
ระวังตัวหน่อยสิไหมคะ อันตรายนะไหมคะองค์หญิง
อย่าเพิ่งลิมึงอะอย่าเพิ่งลิ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวติด
ใช่อะไรไหมคะองค์หญิง
อย่าเพิ่งลิอย่าเพิ่งลิเฉยๆนี่บทเรียนก่อน
ม้าทองไง ดูสิ
จะใช่เหรอไหมคะม้าทองเนี่ยมีตั้งหลายตัวมันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็ได้นะไหมคะ
เห็นผู้หญิงไม่ได้มึง
ใช่เหมือนในฝันเปรียบเลย
เริ่มแล้วอย่าเพิ่งลิเดี๋ยวติดงอมแงมเหมือนพวกกูมึงอะ อย่าเพิ่งลิขอเตือนไว้ก่อน
เดี๋ยวหญิงขอไปเจรจาก่อนนะ
เพคะลองเข้าไปคุยดูไหมคะ
สวัสดีจ้ะลุง
โอ้โหมาถึงเรียกลุงเลย อ่าหวัดดีจ้าหวัดดีมีธุระอะไรกันล่ะคุณหนู
อ่าลุงจ๋า ลุงจะนำม้าเนี่ยไปไหนเหรอจ๊ะ
ตั้งใจจะเอามันไปขายในเมืองหลวง
โอ้ นี่ลุง ไม่ต้องไปไหนไกลเลยเอาเป็นว่าหญิงขอซื้อม้าต่อได้ไหม
ฮะ จะซื้อม้าตัวเนี้ย
ขายหญิงนะ ใช่จ้ะ
เออคุณหนูแน่ใจเหรอครับจะซื้อม้าตัวนี้ไปเนี่ย
ก็แน่ใจอะสิ หญิงต้องการม้ามากๆเลยนะ
อ๋อเออนั่นดีเลยนั่นผมจะได้ไม่ต้องเดินไปไกลนะผมขอแค่ พันเดียวครับ
ลุงขายเท่าไหร่นะ
พันหนึ่งครับ
โอ้ยถ้างั้นขายพันหนึ่งใช่ไหมเอาอย่างนี้งั้นหญิงให้พันห้า
ใช่ เท่าไหร่นะ
พันห้าลุงคิดให้ดีๆนะ
พันห้า
เงินตั้งพันห้าเชียวนะ
แป๊บหนึ่ง เฮ้ย
ได้ไหมเพคะ
ไอ้หมา
กำลังต่อราคาอยู่
กูขายมึงพันหนึ่งเขามาให้กูพันห้า
มาสวยจริงๆเลย
พันหนึ่งพันห้า
ได้ ได้แน่เลยไหมคะ
พันหนึ่งพันห้าเฮ้ยนี่เขาต่อกูอยู่นี่วะเนี่ย ไม่เอาอ่ะพันหนึ่งนี่จะมาต่อพันห้าจะไม่เอาดีไม่ดีเลยเจ็ดร้อยนะ
อ้าว สรุปไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะพันเดียวกูถึงว่าขายของพักนี้ไม่ได้กำไรเลย มึงก็ไม่เตือนกู
ห่วงไว้ทำไม
อ่าก็ได้ก็ได้พันเดียวก็พันเดียว
พันเดียวไม่เอาพันห้าขาดทุน
จ้ะเดี๋ยวเราเราสักครู่นะ
ขาดทุนต้องพัน
นี่ ท่านสนม
ตายเลยเพคะ
พกเงินทองอะไรติดตัวมาบ้างไหมหญิงไม่ได้พกมาเลย
พกมาปะเนี่ย
พันหนึ่งพันหนึ่งเร็วๆสิ
แป๊บนึงเพคะ
หญิงอยากได้มา
เดี๋ยวสิ
พี่มา
เดี๋ยวมาไกลต้องผูกไว้ มันล่วงหายทำยังไงล่ะ
พี่ม้าทองจ๋า
สันขวานแล้วเอาไปยัดไว้ในนั้นนะ
เออ
ได้ยังอ่ะนี่นางสนม
เดี๋ยวไหมคะ
อ๋อโอเค อ่ะ
มาไกล
ลุง พันหนึ่ง ทำไมสงสัยอะไรเหรอ
เนี่ยนะแบงค์พันนะคุณหนู
ก็นี่ไงแบงค์พันนี่
เนี่ยนะ
คนในเมืองนี่เขาใช้กันนะผลิตมาใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะเพิ่งออก มาก็ใหม่กิ๊บกิ๊บเลย
ไม่กิฟเลย
ใช่
เหมือนแช่น้ำนานตะไคร่ขึ้นเขียวอิดเลย
หอม
เอาไปไปไปอยู่กับเขามึงอะ
ตกลงจะขายไหมเนี่ย
อ๋อต้องแก้เชือกให้ด้วยแล้วอย่าไปดื้อเขาละมึงอะ อย่าลืมนะที่เตือนนะหรือเปล่าอย่าไปลิ
ลุง ลุงม้าก็ส่งซิกอะไรก็ไม่รู้นะ
มันติดงอมแงม
อยู่ห่างๆไปเข้าหญิง
ติดงอมแงมแน่เดี๋ยว
อันตรายไหมคะ เลี้ยงก็ไม่เป็น
ฝึกเดี๋ยวก็เลี้ยงเป็นแหละ
ไม่ต้องมาเขกมึงอะ
น่ารักดีไหมคะ
อย่าลืมที่เตือนนะอย่าไปลิ หรือเปล่า
ลุงพูดอะไรอ่ะ
น่ารักจังเลย พี่ม้าทองขา นี่มันก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว หญิงอยากพักผ่อน เดี๋ยวหญิงขอพักผ่อนที่นี่ก่อนนะ อย่าไปไหนนะเดี๋ยวหญิงจะพาไปในเมือง
ตะวันเริ่มตกดินความมืดเข้ามาปกคลุม นี่ครับ การเดินทางก็คงจะไม่ปลอดภัย และแล้ว เสียงระฆังดังมาจากวัดปลาไหลอีกครั้งนะครับพี่น้อง เป็นสัญญาณนะครับตอนนี้
เสียงระฆังกังสดานเป็นสัญญาณ วันพระ ต้องกลายร่างแล้วนะจ๊ะ มาถึงวาระ แรกเริ่ม เจ้ามาทอง ทองผุด กลายเป็น มนุษย์ เหมือนเดิม
เมื่อถึงวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำ ร่างของม้าทอง ก็ต้องกลับ มาเป็นมนุษย์กันอีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับศิลปินของเรายังอยู่กันอีกหลายชีวิตครับที่ยังไม่ออกนะครับพี่น้อง
แม่มัน
เดี๋ยวนี้มันแสดงเองไงแต่ก่อนมันตัว
เออ เปลี่ยนตัวเขาบอกไม่ชอบ
ชอบ
ก เจ้า วันชัยหายถึง ได้ ดังพึง ประสงค์ ถึง วันพระสิบห้าค่ำเป็นคน ได้สาม ชั่วโมง ชีวิตของเราขวัญชัย ไม่คิดเลยว่าต้องมาตกระกำลำบากเช่นนี้ แต่ว่ายังมีโชคอยู่บ้าง ที่แม่ขวัญเรือน ช่วยเหลือชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้ แต่ข้าขวัญชัยก็ไม่รู้ว่า จะตอบแทนน้ำใจแม่นางอย่างไรดี ถือซะว่าการกระทำดังต่อไปนี้ เป็นคำขอบคุณ จากเราขวัญชัยก็แล้วกันนะแม่นาง ข้าขวัญชัยขอโทษด้วย ใจเย็นก่อนนะแม่นาง ไม่ต้องกลัวเรา เราเป็นคนดี ไม่ใช่คนร้าย ใจเย็นก่อน
นี่ นี่เธอเป็นคน ขโมยม้าหรือเปล่าเนี่ยเป็นขโมยหรือเปล่า พี่ม้าอยู่ไหนอะ เห็นพี่ม้าบ้างไหม พี่ม้า
แม่นางจะหาม้าตัวนั้นเจอได้อย่างไรกัน ก็เพราะว่าที่จริงแล้วม้าตัวนั้น คือข้าพเจ้าขวัญชัยคนนี้เอง
พูดจริงเหรอ
ข้าขวัญชัย
จะเป็นไปได้ยังไง
มีเรื่องจะเล่าให้แม่นางได้ฟัง จะไม่ต้องตกใจนะ ทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือความจริง ข้าพเจ้าเองได้นามว่าโอรสขวัญชัย เป็นราชโอรสแห่งแผ่นดินประจันตคาม มีเพื่อนรักเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกัน เราทั้งสองคนเรียนจบพร้อมกัน พระอาจารย์ ได้มอบพระคาถาเป็นของขวัญก่อนที่จะเดินทางกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน คาถานั้น เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชา แต่ระหว่างกลางทาง เราขวัญชัย ได้กลายร่างเป็นม้าทอง เพราะหลงเชื่อคำพูดของเพื่อนรัก และสิ่งที่มันไม่ใช่มันก็เกิดขึ้น เพื่อนรักร่วมสำนักเดียวกันทรยศต่อข้าขวัญชัย เทขันน้ำมนต์ลงพื้นจนหมดสิ้น ทำให้ข้าขวัญชัย ต้องกลับกลายร่างเป็นม้าทองไปตลอดชีวิต เว้นไว้เสียแต่ว่า วันเพ็ญแปดค่ำสิบห้าค่ำ เราขวัญชัย จะได้กลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์ เพื่อนรักที่ทรยศหักหลังต่อเราขวัญชัยคนนั้น มันมีชื่อว่าขวัญเมือง เป็นราชโอรสแห่งไซบุรี การกระทำของมันในครั้งนี้ ทำให้ข้าขวัญชัย ต้องแค้นไปตลอดชีวิต ข้าขวัญชัยนี้ไม่สามารถ ที่จะให้อภัยกับขวัญเมืองได้เลยแม้แต่นิดเดียว ชีวิตของข้าขวัญชัยต้องเปลี่ยนไป แม่นางเชื่อข้าพเจ้าหรือเปล่า
ฉันเชื่อแล้ว เสด็จพี่ขวัญชัย ถ้าขวัญเรือนพูดอะไรไป อย่าโกรธแค้นเคืองขวัญเรือนเลยนะ ขวัญเรือนมีความจริงอยากจะบอกว่าแท้จริงแล้ว ขวัญเรือนเป็นน้องสาว
ขวัญเรือน
ของเสด็จพี่ขวัญเมือง
เป็นน้องสาวขวัญเมืองนั่นเลย
ช้าก่อนพี่ค่ะเลยพี่
ขวัญเมือง
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ เสด็จพี่ ขวัญชัย น้องขออภัยเฮียโทษรู้ว่าพี่โกรธแค้นเคือง ได้เกิดเรื่องเลวร้ายที่ผมเป็นผู้ ทำลาย พี่ขวัญชัย เป็นเพื่อน นี่ผมขวัญลุงนี่ขวัญเรือนนิสัยหาเหมือนมีไม่ เราทั้งสองต้องเก็บกดพี่ขวัญจงได้โปรด อภัย
ขวัญหลวงเชื่อแล้วไหมคะ
เสด็จพี่
ขวัญลูก
เสด็จพี่ขวัญชัยใจเย็นก่อนพี่ค่ะ เก้าของฉันขวัญลุง รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ที่เสด็จพี่ขวัญเมืองที่ทำต่อเสด็จพี่ขวัญชัย เหตุการณ์ครั้งนี้ มันร้ายแรงนะ แต่เสด็จพี่คิดดีๆนะพี่ค่ะ ว่าขวัญเรือนขวัญเรือนไม่เกี่ยวนะพี่ค่ะเสด็จพี่
ใช่ไหมคะเสด็จพี่ขวัญชัย เสด็จพี่ลองคิดดูให้ดีๆสิไหมคะ นิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นทิ้งไปซะมีการสิ่งใดเราที่จะให้เราทั้งสองนั้นได้ช่วยเหลือเพื่อเป็นการถ่ายโทษที่เสด็จพี่ขวัญเมืองนะได้ทำผิดต่อเสด็จพี่ขวัญชัยนะเพคะ
ใช่พี่ค่ะ
พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วยนะขวัญเดือน เมื่อสักครู่นี้เป็นลมชั่ววูบ พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วยจริงๆแต่ขวัญรุ่งเจ้ารู้แล้ว การกระทำของขวัญเมืองในครั้งนี้
ใช่พี่เสด็จพี่
มันเลวร้ายยิ่งนัก พี่ขวัญชัย ไม่สามารถ ที่จะอภัยให้กับขวัญเมืองได้อีก แต่หากแม้ว่า น้องทั้งสองคน พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่
เพคะ
พี่ก็จะบอกให้เจ้าได้รู้ พี่อยากให้เจ้าทั้งสองคน เดินทางเข้าเมืองหลวง ไปพบองค์เพชรดา และไปบอกกับเพชรดาว่า ขวัญชัยที่อยู่ในเมืองหลวงในตอนนี้ นั่นคือขวัญชัยตัวปลอมที่แท้จริงแล้ว ขวัญชัยคนนั้นก็คือขวัญเมือง บอกให้เพชรดา ไปหลอกล่อ ให้ขวัญเมือง กลายร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ หลังจากนั้น ให้นำขันน้ำมนต์มารดร่างพี่ที่สำนักหลวงตา
ได้ไหมคะ
พี่จะรอ
ตกลงเลยพี่ค่ะเรื่องครั้งนี้เก้าชั้นกว่าลุงจะจัดการเองพี่ค่ะเสด็จพี่
ฝากเจ้าด้วยนะ
ผมจะได้ทำสุดฝีมือนะไหมคะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง